พ่อต้องขอขอบคุณนะ ที่โอนเงินค่าสินสอดมาให้หมิวอะ
ครับ แต่ทำไม พ่อกับหมิวถึง
ถึงแต่งตัวแบบนี้เหรอคะ คนโง่ก็ต้องตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดนะคะเจมส์ บ๊ายบาย ผู้ชายรายล่าสุดของหมิว อ้อแล้วก็ขอบคุณสำหรับเงินที่โอนมานะคะ บาย
หมิว เดี๋ยวก่อนสิหมิวคุยกันก่อน โถ่ กี้ กี้
ว่าไงคะ
ฉันไม่ได้ปรึกษาแกหน่อยวะ
ปรึกษาอะไร
ฉันอยากแต่งงานกับหมิวว่ะ แกว่าถ้าฉันขอหมิวแต่งงานเนี่ยหมิวจะตอบตกลงเปล่าวะ
เดี๋ยวนะ แกกับหมิวเพิ่งคบกันไม่ถึงปีเลย แล้วแกจะแน่ใจอะไรกับหมิวว่าหมิวเป็นคนที่ใช่อ่ะ
ฉันไม่เคยรักใครเท่ากับหมิวมาก่อนเลยนะเว้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ งั้นก็ ลองขอหมิวแต่งงานดูแล้วกัน เผื่อเขาจะอยากแต่งงานกับแก
เออขอบใจมึงนะเว้ย
ถ้าจะคิดมาจากบ้านขนาดเนี้ยไม่ต้องขอบใจฉันก็ได้นะยะ
เออน่าหมิวครับ ถ้าผมจะขอหมิวแต่งงานเนี่ยหมิวจะว่าไงครับ
เจมส์แน่ใจแล้วเหรอคะที่จะแต่งงานกับหมิวอะ เรื่องชีวิตคู่มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะเจมส์
แน่ใจสิครับ แล้วหมิวล่ะ แน่ใจในตัวผมไหม
หมิวแน่ใจในตัวเจมส์มานานแล้วล่ะค่ะหมิวรู้ว่าเจมส์รักหมิวมากขนาดไหน
งั้น แต่งงานกับผมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าทานข้าวเสร็จอะหมิวพาเจมไปพบพ่อหมิวได้ไหม เจมอยากแต่งงานกับหมิวเร็วๆอะนะ ได้ไหมนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวทานเสร็จไปเลยเนาะ
โอเค
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีลูก
พ่อคะ วันนี้เจมมีเรื่องจะมาคุยกับพ่อค่ะ
เรื่องอะไรเหรอลูก
ผมจะมาขออนุญาตคุณพ่อครับ จะขอหมิวแต่งงานนะครับ
นี่เราเพิ่งคบกันไม่นานเลยนะ แล้วมั่นใจแล้วเหรอว่าจะรักลูกสาวพ่อจริง
มั่นใจครับ
ถ้างั้นน่ะ พ่อขอคุยกับหมิวเป็นการส่วนตัวหน่อยนะ
ครับ
ตกลงเจมส์คือผู้ชายที่หมิวเลือกแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะพ่อ เจมเป็นคนดีแล้วก็เจมเขารักหมิวมากด้วย
ดีแล้วล่ะลูก พ่อดีใจนะที่หมิวเจอคนดีๆ
หมิวรักพ่อนะคะ ต่อไปเนี้ยหมิวจะดูแลพ่อเป็นอย่างดี จะไม่ปล่อยให้พ่อต้องลำบากอีกแล้วค่ะ
ขอบใจนะลูก ถ้ารักลูกสาวพ่อจริงอ่ะพ่อก็อนุญาต
ขอบคุณครับพ่อ แล้ว เรื่องค่าพิธีสินสอดพ่อจะเรียกยังไงครับ
ก็ไม่มากมาย แค่เป็นพิธีอ่ะ เงินสัก200,000ทองสัก10 บาทไหวไหม
ไหวครับ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ พ่อจะไปดูฤกษ์ยามให้นะ
ได้ครับพ่อ ขอบคุณนะครับ หมิวครับ เมื่อไหร่พ่อหมิวจะไปดูฤกษ์สักทีอะ
ก็ น่าจะพรุ่งนี้อะค่ะ แต่เจมส์ใจเย็นๆก่อนก็ได้ ไม่เห็นจะต้องรีบร้อนขนาดนี้เลย
ก็ผมอยากแต่งงานกับหมิวนะครับ อยากอยู่กับหมิวเร็วๆแล้ว
แล้วเรื่องค่าสินสอดเจมส์พร้อมแล้วเหรอคะ ไหนจะต้องจัดพิธีอีก หมิวไม่รีบนะ หมิวไม่อยากให้เจมส์ต้องเดือดร้อนด้วยอะ
ไม่ต้องห่วงครับ ผมมีเงินเก็บตั้งแต่เริ่มทำงานแล้ว ตอนนี้พอที่จะจัดงานได้สบายเลยล่ะ
ค่ะ
งั้นเอางี้ เดี๋ยวเจมโอนเงินในบัญชี ไปให้หมิวเลยแล้วกันหมิวจะได้เก็บเงินก้อนนี้ไว้
แต่มันจะดีเหรอคะเจมส์
ดีสิครับหมิวจะได้จัดการบริหารเงินเองเลยไง แล้วก็จัดงานให้ถูกใจตามที่หมิวต้องการเลย
ขอบคุณนะคะเจมส์ที่ใส่ใจความรู้สึกหมิวขนาดเนี้ย
ครับ <laughs> เรียบร้อยครับ รีบทานดีกว่า
ค่ะเจมส์
เลิกงานวันนี้เราไปทานข้าวกันไหมหมิว เจมส์จะได้คุยเรื่องงานแต่งด้วย
พอดีหมิวไม่ว่างเลยอะค่ะหมิวมาต่างจังหวัดกับพ่อค่ะ
ไปทำอะไรเหรอครับ
เจมส์เปิดกล้องสิคะหมิวจะให้ดูบรรยากาศตอนนี้หมิวอยู่ที่รีสอร์ทกับพ่อค่ะ
พ่อต้องขอขอบคุณนะ ที่โอนเงินค่าสินสอดมาให้หมิวอะ
ครับ แต่ทำไมพ่อกับหมิวถึง
ถึงแต่งตัวแบบนี้เหรอคะ
ก็ผมเป็นพ่อทางสังคมไง แต่ผมเป็นผัวบนเตียงของหมิวยังไงล่ะ
จริงๆแล้วหมิวก็ไม่ได้คิดจะแต่งงานกับเจมส์ตั้งแต่แรกหรอกนะคะหมิวแค่หลอกเอาเงินสินสอดของเจมส์แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้ง่ายขนาดนี้เพราะเจมส์อะโง่โอนมาก่อนเอง
คุณไม่ต้องเสียใจหรอกนะ เพราะคุณไม่ใช่ผู้ชายคนแรกที่โดนหมิวหลอก ยังมีผู้ชายหน้าโง่อีกตั้งหลายคน ที่โดนพวกเราหลอกแบบเนี้ย
คนโง่ก็ต้องตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดนะคะเจมส์บ๊ายบายผู้ชายรายล่าสุดของหมิวอ้อแล้วก็ขอบคุณสำหรับเงินที่โอนมานะคะบาย
หมิว เดี๋ยวก่อนสิหมิว คุยกันก่อน โถ่เว้ย ไม่มีรับสายวะ โถ่เว้ย
แกเป็นอะไรเนี่ยเจมส์
ก็ฉันโดนหมิวไอ้พวกแก่มาเลยดิ โกงค่าสินสอดไปหมดแล้ว
แล้วแกไปทำอีท่าไหนให้โดนหลอกวะ
ก็ฉันอยากให้หมิวเชื่อใจไง ไปโอนเงินค่าสินสอดและค่าจัดงานแต่งไปให้หมดอะ
เจมส์ฉันจะบอกอะไรแกนะเว้ย ถ้าคนเราเป็นคู่กันจริงๆอะ มันไม่จำเป็นต้องมาโอนค่าโอนอะไรให้อย่างนี้หรอก แต่ก็ช่างเหอะ เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยววันนี้ฉันจะพาแกไปแจ้งความไว้ก่อน
ฉันเสียทั้งเงินเสียทั้งความรู้สึกเลยนะเว้ย
เอานะแก ถือว่าเป็นบทเรียนหนึ่งในชีวิตเว้ย
อ่ะฝ้าย วันนี้ฉันไม่ค้างนะ มีธุระ
ทำไมหมู่นี้พี่มีธุระบ่อยจังอะไม่ค่อยมีเวลาให้ฉันบ้างเลย
อะไรกันนักหนาวะ เงินก็ให้ใช้จะเอาอะไรอีกเนี่ย
แต่ว่า บางทีฉันก็ไม่ได้อยากจะได้เงินพี่เสมอไปนะพี่
ถ้าไม่อยากได้เงินแล้วอยากได้อะไร อยากได้อะไรบอกมาสิ
พี่ ฉันเองฉันก็อยากจะได้ความรักเหมือนคนอื่นเขาบ้าง พี่เคยบอกฉันไม่ใช่หรอ ว่าพี่จะพาฉันไปหาครอบครัวพี่ เราเคยสัญญากันไว้ไม่ใช่เหรอพี่ว่าเราจะแต่งงานกันนะเมื่อไหร่อะพี่
ฝ้าย นับวันเนี่ยเธอยิ่งน่ารำคาญนะ ตอนแรกเธอบอกฉันว่าไงเธอรับฉันได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะอะไรเธอรับฉันได้ทุกอย่าง ตอนนี้เธอกล้ามาทวงสัญญาฉันเหรอ ฉันขอเตือนเธอไว้นะ ถ้าเธอยังพูดกับฉันเรื่องนี้อีก ฉันจะไม่มาหาเธอแล้ว
พี่ ฉันถามพี่หน่อยเถอะ พี่เคยรักฉันบ้างไหม ทุกวันเนี้ย พี่ทำเหมือนฉันเป็นอีตัว ที่พี่อยากจะได้เมื่อไหร่พี่ก็มา แต่พอพี่ได้สมใจอยากเนี่ยพี่ก็โยนเงินให้ฉันน่ะ
หรือว่าไม่เอาเรา หรือไม่เอาเงินอะที่เธอคบฉันแต่แรกอะ มันไม่ใช่เพราะเงินฉันเหรอ หรือว่าไม่จริง หรือไม่จริง
ฉันยอมรับนะ ว่าเมื่อก่อนน่ะ ฉันอาจจะชอบเงินของพี่ แต่มันก็ไม่เสมอไปป่ะพี่ บางทีอ่ะ ฉันก็อยากจะได้ความรักเหมือนคนอื่นเขาบ้าง อยากจะมีความรักที่สมบูรณ์แบบที่มันไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้อ่ะ
เธอหยุดเพ้อเจ้อได้ละ แล้วอยู่กับความจริงบ้าง แล้วเธออย่ามาพูดเรื่องนี้กับฉันอีกเข้าใจป่ะ
ทะเลาะกันซะลั่นเลย ไม่รู้จักอายชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างไง
แม่ แม่จะมาพูดทำไมคนยิ่งเครียดอยู่ด้วย
ก็ฉันเป็นห่วงแกไง เห็นมาทีไรก็ทะเลาะกันออกไปทุกที ฉันถามจริงๆเถอะแกมีความสุขเหรอ
แล้วแม่เห็นว่าฉันมีความสุขไหมล่ะ ถ้ามีความสุขอ่ะฉันจะต้องมาเครียดแบบนี้ไหม
ฉันบอกแกกี่ครั้งกี่หนแล้วแกก็ไม่เคยเชื่อฉันเลย ผู้ชายดีๆสมัยเนี้ยมันหายาก มีแต่มาหลอกฟันแก แล้วก็ไป แกมันใจง่าย สุดท้ายแล้วเป็นไงอ่ะ ต้องมานั่งน้ำตาตกใน
แม่พอสักทีเถอะถ้าแม่ไม่คิดจะช่วยหนูจะทำยังไงแม่ก็อย่ามาพูดซ้ำเติมหนูได้ปะ
ก็เพราะแกมันโง่แบบนี้ยังไงล่ะ ร้อยทั้งร้อยฉันว่ามันมีเมียซ่อนไว้อยู่แล้ว
ไม่จริง
ทำไมฉันจะดูไม่ออก
ฉันบอกว่าไม่จริงฉันไม่เชื่อ
โอ๊ย ฉันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าแก ถ้าแกไม่เชื่อนะแกก็ตามไปดูมันเลย จะได้รู้กันไปเลย ว่าที่ฉันพูดอ่ะมันจริงไหม ฉันน่ะอาบน้ำร้อนมาก่อนแกนะ ทำไมฉันจะดูไม่ออก ฉันเป็นแม่แกนะ ฉันก็ต้องย่อมรักและหวังดีกับแก ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วไม่มีค่าก็ถอยออกมาเถอะลูก อย่าไปอยู่ให้มันเป็นทุกข์ไปเปล่าๆเลย เชื่อแม่เถอะ แม่หวังดีนะลูกนะ
ขอฉันแน่ใจอะไรบางอย่างก่อนนะแม่ แล้วถ้ามันจริงอย่างที่แม่พูดจริงๆ ฉันจะเป็นคนถอยออกมาเอง ฉันอยากพิสูจน์ แล้วก็เห็นกับตา ถ้าไหนๆมันจะเจ็บอ่ะ ฉันก็จะขอให้มันเจ็บให้ถึงที่สุด
คิดให้ดีๆลูก เชื่อแม่ลูก
ฝนฝนฝนมาแล้วจ้า ขอกอดหน่อย
นี่ ไออาร์ตมันมีเมียจริงๆด้วยเหรอเนี่ย
ทำไมพี่อาร์ตมาช้าจังเลยอ่ะฝนรอนานแล้วเนี่ย
ก็พี่เพิ่งออกกำลังกายเสร็จอะ แต่ออกเสร็จพี่รีบมาเลยนะ
งั้นเรารีบไปหาพ่อแม่กันดีกว่า รอนานละ
ไปไปจ้ะ ฝ้าย มาได้ไงฝ้าย
ฉันก็ตามแกมายังไงล่ะ
ใครอ่ะพี่อาร์ต
ใครอย่างนั้นเหรอ ฉันก็เป็นเมียของไอ้อาร์ตยังไงล่ะ
เมีย อันนี้ผัวของเธอเหรอ แสดงว่าเธอก็คงยังไม่รู้เลยสินะว่ามันก็มีเมียอยู่แล้วอะ
หมายความว่ายังไง
ไม่ต้องตกใจไปหรอกนะไม่ใช่แค่เธอคนเดียวหรอกที่โดนมันหลอกอะฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะฉันคือเมียคนเดียวที่ถูกต้องตามกฎหมายและฉันก็แต่งงานกับมันด้วย
ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ พี่อาร์ตที่มันพูดอะไม่จริงใช่ไหม มันไม่ใช่เมียพี่ใช่ไหม บอกมาสิว่ามันไม่จริงอะมันไม่ใช่ใช่ไหม
ฝ้ายหยุดก่อน จริงเนี่ยเรื่องจริง ฝนเขาเป็นเมียพี่แล้วก็เป็นเมียคนเดียวของพี่ที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
นี่ พี่หลอกฉันเหรอ พี่บอกฉันว่าพี่ไม่มีใคร พี่บอกให้ฉันรอหลอกให้ฉันเชื่อพี่ทุกอย่าง แต่วันนี้พี่กลับมาบอกฉันว่าพี่มีเมียแล้ว แล้วฉันล่ะ พี่เห็นฉันเป็นอะไร ฮะ ฉันรักพี่ ฉันทนทุกอย่างยอมพี่ทุกอย่าง แต่ทำไมพี่ถึงกลับทำกับฉันแบบนี้
โอ๊ยพอสักทีฉันรำคาญ จะเอายังไงไหนพี่อาร์ต จะไปอยู่กับมันก็ได้นะ ถ้าไปอ่ะ ไปแต่ตัวนะ เพราะว่าสมบัติทุกอย่างมันเป็นของฉัน จะเอาไง
พี่อาร์ต พี่อาร์ตไปอยู่กับฝ้ายก็ได้นะ ต่อให้พี่ไม่มีอะไรอ่ะ ฝ้ายก็อยู่กับพี่ได้ นะพี่นะไปอยู่กับฝ้ายนะ
ฝ้ายจะบ้าเลยไงล่ะฝ้าย ใครเขาอยากอยู่กับเธอ เธอมันก็เป็นแค่ผู้หญิงก็คั่นเวลาไว้ระบายอารมณ์เท่านั้นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเธอยังมายุ่งวุ่นวายกับฉันอีกอะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ แล้วเธอก็กลับไปได้แล้วไป เดี๋ยวถ้าว่างไปหาเองอะ
พี่นี่มัน เป็นผู้ชายที่ เลวที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลย พี่ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ฉันกลับแน่ แล้วพี่จำไว้นะเวรกรรมที่ฉันกับพี่เคยทำกันไว้ ฉันขอให้มันจบลงแค่ตรงนี้ แล้วฉันจะไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรกับพี่อีก เชิญพี่ไปมีความสุขของพี่เถอะ
ขอให้มีความสุขอยู่กับคนที่เธอเลือกอย่าห่วงว่าฉันจะเข้าไปเสือกเรื่องของเธอ
ฝนคือ เรื่องนี้มัน
จะไปกันได้หรือยัง
ไปจ้ะไปจ้ะ
น่ารำคาญจริงๆ
แม่
เป็นอะไรลูกทำไมร้องไห้กลับมา
แม่ เป็นอย่างที่แม่พูดจริงๆด้วยอะ มันหลอกหนูอะ ไอ้นั่นมันหลอกหนูมันมีเมียอยู่แล้วอะแม่หนูโง่มากเลยใช่ไหมแม่หนูมันโง่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหนๆมันก็ผ่านไปแล้วนะลูกนะ จำไว้เป็นบทเรียนก็แล้วกันตรงไหนที่มันไม่ใช่ที่ของเรา เราอยู่ผิดที่ผิดทางเราก็ถอยออกมาซะลูกอย่าจมปักให้มันเป็นทุกข์นะ เชื่อแม่นะ แม่เชื่อว่าสักวันหนึ่ง ลูกจะได้พบกับผู้ชายดีๆที่เขารักลูกจริงนะ
ขอให้มีความสุขอยู่กับคนที่เธอเลือกอย่าห่วงว่าฉันจะเข้าไปเสือกเรื่องของเธอ